แต่เอะเดี๋ยวนะคะ เหมือนเคยได้ยินว่ามีสนธิสัญญาอวกาศตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด
ที่ห้ามเอาอาวุธนิวเคลียร์ไปไว้ในอวกาศใช่ไหมคะ แล้วทำไมยังกังวลหรือการรบในอวกาศกันอีกล่ะคะ สนธิสัญญาเก่านี้มันไม่ครอบคลุมหรอ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ สนธิสัญญาปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย ถือเป็นรากฐานสำคัญก็จริงนะครับ แต่มันมีข้อจำกัดเยอะมากเลย เมื่อเทียบกับบริบทปัจจุบัน อย่างแรกคือสนธิสัญญาห้ามวางอาวุธทำลายล้างสูง หรือ ดับเบิลยู เอ็ม ดี ในวงโคจร แต่ปัญหาก็คือมันไม่ได้ห้ามอาวุธประเภทอื่นชัดเจน อย่างพวกอาวุธจลนภาพ Kinetic Assets ที่ใช้พลังงานจากการชน หรืออาวุธพลังงานนำวิถีอย่างเลเซอร์ หรือแม้แต่การโจมตีไซเบอร์ต่อระบบดาวเทียม ซึ่งพวกนี้เป็นเทคโนโลยีและความกังวลที่มาทีหลัง มันก็เลยเกิดช่องว่างในการตีความการบังคับใช้นะครับ แล้วก็บวกกับสภาพภูมิรัฐศาสตร์ที่เปลี่ยนไป การแข่งขันของมหาอำนาจที่แรงขึ้น ก็ยิ่งทำให้การคุมอาวุธในอวกาศมันยากขึ้นไปอีกครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ พอพูดถึงช่องว่างเรื่องโจมตีไซเบอร์ต่อระบบดาวเทียม มันก็เชื่อมมามิติที่ สอง พอดีเลยนะคะ คือไซเบอร์สเปซสนามรบที่มองไม่เห็นแต่ผลกระทบแรงมาก สงครามไซเบอร์เองก็มีประวัติของมันนะคะ แล้วเป้าหมายที่น่ากังวลสุดๆ ก็คือโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของประเทศหรือ critical infrastructure ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้า ประปา การเงิน สื่อสาร โรงพยาบาลอะไรพวกเนี้ยถ้าโดนโจมตีจนล่มนี่คือหายนะเลยนะ ล่าสุดก็ยังมีรายงานเตือนจากสหรัฐกับพันธมิตรออกมาว่าเจอแฮกเกอร์ที่เชื่อว่าจีนหนุนหลัง พยายามจะเจาะเข้าระบบโครงสร้างพื้นฐานพวกนี้อยู่เรื่อยๆเลยค่ะ
ความร้ายแรงสุดๆ คือ NotPetya ปี สองพันสิบเจ็ด จำได้ไหมครับ จุดเริ่มต้นมันดูเล็กๆ นะ คือโจมตีผ่านช่องโหว่ซอฟต์แวร์บัญชีในยูเครน แต่ที่น่ากลัวคือโค้ดมันออกแบบมาให้แพร่กระจายตัวเองเร็วมาก แล้วก็ทำลายข้อมูลในเครื่องที่ติดเลย ไม่ใช่แค่เข้ารหัสเรียกค่าไถ่ ผลคือมันลามไปทั่วโลกแบบคุมไม่อยู่ในไม่กี่ชั่วโมง บริษัทขนส่งยักษ์ใหญ่อย่าง Maersk นี่หยุดเลย เสียข้อมูลต้องกลับไปใช้กระดาษชั่วคราว บริษัทยาอย่าง Merck ก็โดนหนัก โรงพยาบาล ระบบราชการต่างๆ เสียหายทั่วโลกประเมินไว้หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ นิตยสาร Wired ถึงกับบอกว่าเป็นการโจมตีไซเบอร์ที่เสียหายหนักสุดในประวัติศาสตร์เลย เคส NotPetya นี่แสดงให้เห็นความเปราะบางที่น่ากลัวของ Supply Chain Digital เลยนะครับ แค่ช่องโหว่เดียวในระบบที่ดูไม่เกี่ยวโดยตรง ก็ลามจนเศรษฐกิจโลกปั่นป่วนได้ นี่คือบทเรียนเลยว่า สงครามไซเบอร์ยุคใหม่ มันไม่ใช่แค่จารกรรมข้อมูล แต่มันคือการทำลายล้างก่อกวนระบบในระดับที่คาดไม่ถึงจริง ๆ